สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านสวัสดีชาวราศีกุมนะครับนี่เป็นคลิปคำทำนายให้ผลตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังของสิงหาคมนะครับชาวราศีกุมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งบททดสอบที่สำคัญที่จะนำพาท่านนั้นไปสู่การเติบโตอย่างแท้จริงนะครับการที่ดาวเสาร์โคจร เขาเรียกว่าโคจรหลังในราศีของท่านนั้นนำมาซึ่งความท้าทายและความไม่แน่นอนหลายๆอย่างนะครับ แต่ในทางกลับกันนี่คือโอกาสที่จะทำให้ชาวราศีกุมได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งอย่าง ที่เคยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูกันในเรื่องของ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งวินัยความรับผิดชอบและการเรียนรู้จากบททดสอบดังนั้นแล้วการโคจรย้อนหลังของดาวเสาร์จึงเป็นเหมือนการทบทวนบทเรียนต่างๆที่ผ่านมาของชาวราศีกุมนะครับและเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้เผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆเพื่อให้ท่านได้พัฒนาตัวเองให้เติบโตยิ่งขึ้นให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและมั่นคงนะครับชาวราศีกุมท่านอาจจะรู้สึกว่ามีอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไขอยู่บ่อยๆครั้งนะครับในช่วงนี้หรือมีเรื่องที่ไม่เป็นไปตามที่ท่านนั้นได้กำหนดไว้ได้วางแผนเอาไว้นั่นเองนะครับแต่จงมองว่านี่คือโอกาสที่ท่านจะได้ใช้ไหวพริบและประสบการณ์ความสามารถต่างๆที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้มันคลี่คลายนะครับซึ่งจะทำให้ท่านนั้นมีความสามารถและความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของโอกาสของการทำงานนะครับในเรื่องของการงานท่านอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่อาจจะไม่คาดคิดเกิดขึ้นกระทันหันนะครับหรือมีงานที่ต้องใช้ความพยายามและความอดทนสูงเข้ามาเพื่อแก้ไขงานเพื่อรับผิดชอบงานนะครับแต่ถ้าหากท่านนั้นสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ท่านก็จะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรและเพื่อนร่วมงานมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ท่านทนสิ่งที่ท่านอดทนแก้ไขปัญหานะครับมันจะเป็นที่ประจักษ์ความสามารถของท่านนั้นจะได้รับการยอมรับและได้รับผลตอบแทนตามมาอย่างคุ้มค่าอย่างที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นแล้วอย่าเพิ่งท้อแท้กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับชาวราศีกุมขอให้ เขาเรียกว่าจงใช้ความสามารถที่มีอยู่ในการเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างรอบคอบและมีสติแล้วท่านจะเห็นว่าตัวท่านนั้นเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดนั่นเองครับ ชาวราศีกุมภ์ทั้งหลายนะครับ หลังจากผ่านพ้นประสบการณ์ต่างๆที่อาจารย์ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ท่านนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ ในช่วงนี้อาจจะดูยากลำบากและไม่คุ้นเคยในตอนแรกๆนะครับ แต่จงเชื่อว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะนำพาท่านไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตอันยาวไกลแน่นอนนะครับท่านอาจจะต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆหรือเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่ท่านนั้นไม่เคยทำมาก่อนซึ่งอาจจะทำให้ท่านนั้นรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ในตอนแรกนะครับแต่เมื่อท่านผ่านพ้นช่วงเวลา แรกๆไปแล้วท่านคุ้นเคยแล้วท่านจะได้พบกับความมั่นคงและอิสระในรูปแบบใหม่ในแบบที่ท่านนั้นต้องการอย่างแท้จริงมันเป็นรูปแบบใหม่ที่เหมาะสมกับดวงชะตาท่านอย่างแท้จริงนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับชาวราศีกุมภ์ทั้งหลายก็ขอให้ท่านนั้นใช้เวลาในช่วงนี้เรียนรู้และเติบโตจากบททดสอบต่างๆที่มันจะผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นสามารถเติบโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีความมั่นคงในอนาคตได้นะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับปัญหาต่างๆหรือบททดสอบต่างๆมันจะเป็นเหมือนบันไดที่จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในอนาคตนั่นเองนะครับเอาละครับชาวราศีกุมภ์ฟังมาถึงตรงนี้แล้วบทสรุปก็คือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ไปนะครับท่านจะเจอบททดสอบอีกมากมายหลายด่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความเครียดต่างๆนะครับแต่ถ้าท่านใจเย็นสูดหายใจเข้าลึกๆจงเชื่อในความสามารถของตนเองว่าจะสามารถผ่านพ้นไปได้สุดท้ายก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้เมื่อผ่านพ้นไปได้แล้วท่านก็จะเป็นที่ประจักษ์ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานจากองค์กรและท่านนั้นจะกลายเป็นคนใหม่ที่โตขึ้นกว่าเดิมประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนะครับและอนาคตก็คือจะอยู่ได้แบบยาวๆนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชาวราศีกุมภ์นะครับเอาละครับชาวราศีกุมภ์ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับรู้สึกว่าคำทำนายนี้มันมีประโยชน์กับตนไม่มากก็น้อยนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ในครั้งนี้นะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเลยนะครับจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ทุกท่านเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ